ครับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก พอดี แอร์ยี่ห้อหนึ่งขึ้น พี สาม ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอ ฝากช่องช่างแอร์งูงูปลาปลาแล้วก็เนยสวิตแอร์ จะมาพูดถึงปัญหา แอร์ยี่ห้อหนึ่งขึ้น พี สาม นะครับ วันนี้ผมก็ไล่หาสาเหตุดูแล้ว ไม่ใช่ รันเสียหรือไม่ใช่อะไรเสีย เป็นที่น้ำยาขาด น้ำยาขาดมันก็เลยฟ้อง พี สาม มัน มันขึ้นได้มันมันเป็นได้หลายสาเหตุนะครับอันนี้เราก็มาพูดถึงสาเหตุเล็กๆที่เราหาเจอก็ ไปดู ข้อสังเกตของของการ การการเช็ค เทคนิค เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝาก ไปรับชมกันเลย มาเช็ค ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็น แอร์ใหม่เลยครับ แต่ว่า น้ำยาขาด ขึ้นโค้ด
บี เอ้ย พี พี
พี สาม ต้องมาหาสาเหตุกันครับ ว่ามันรั่วออกตรงไหนได้บ้าง ถ้าไม่มี เกวัดน้ำยานะครับ ให้สังเกตตรงท่อเล็กตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำยาขาดมันจะเป็นน้ำแข็งคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งเกาะแบบนี้นะครับ ครับ ทำการ ถอดหน้ากากออก มาหาสาเหตุ หารอยรั่วครับ ข้างใน ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีรอยเราจะรู้ได้ไงว่ามีไม่มี สังเกตง่ายๆครับ ถ้าน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง อาร์ สามสิบสอง ถ้ารั่วนี่ พอพวกนี้จะมีคราบน้ำมัน ออกมาเลย อันนี้ต้อง ไปดูแฟร์ข้างนอกกันครับ มาครับ มาเช็คแฟร์นี้ ไม่มีแห้งแห้งดี ไม่มี มีเลย ขั้นตอนต่อไปก็มีอยู่หลังหลังคอยเย็น ถอด ถอดรางออกแล้ว เดี๋ยวลองปีนดูกัน นี่ครับ หลังคอยเย็นก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นี่ผมผม ผมผมแกะแล้วเมื่อกี้ ออกมาคนเดียว นี่ครับ รั่วนี่ครับรั่วตรงนี้เลย เกิดจาก การติดตั้งครับติดตั้งไม่ดี ไม่รู้เป็นที่ที่แฟร์หรือว่าตัวบานนะ น้ำน้ำมันไหลเยิ้มเลย ตรงนี้แหละครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาแจ้งลูกค้ากันนะครับแล้วว่าเขาจะซ่อมหรือว่าเขาจะไปยังไงต่อ เทคนิคเช็คแอร์รั่วง่ายๆครับก็มีอยู่แค่นี้แหละ นอกจากว่ามันจะรั่วกลางแผงนะต้องเอาไปจุ่มน้ำอันนี้อันนี้การหาเบื้องต้นแบบ แบบที่เราสามารถทำทำได้เบื้องต้นนะครับ ลองเอาไปไปใช้กันดู ครับผม ถ้าคลิป นี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดแชร์ไปครับถ้าถูก ถูกใจก็กดไลค์ไป ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามได้ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ